เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประทีป บริบูรณ์รัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระอมรอำนาจ หรือเสืออมรสิน เจ้าเมืองอำนาจเจริญ ณ วัดอำนาจเจริญ หรือวัดหนองแซง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ลูกๆหลานๆ ของพระอมรอำนาจ และประชาชนทั่วไปมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ให้บุญลำให้พิธีกรรมบวงสรวง พระอมรอำนาจในมือนี้ นี่สำเร็จทวน คู่ สุเนว
พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ท้าวจันทบรงเสือบุตรชายคนที่สองของพระเทพวงศา บุญสิงห์ เจ้าเมืองเขมราชลำดับที่สี่นะคะและมีศักดิ์เป็นเหลนของพระวอเจ้าเมืองอุบลราชธานี เป็นเจ้าเมืองอำนาจเจริญคนแรก มียศเป็นพระอมรอำนาจหรือพระเจ้าเสืออมรสิน ต้นตระกูลอมรสินในวันอาทิตย์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนเก้าปีมะเมีย ในศักราช หนึ่งสองสองศูนย์ วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพศ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง
สาธุชน เห็นผลรวมมาร่วมกันทุกคุมควง ห่วมพิธีกรรมบวงสรวงปวงเทวา ข้าสิเอิญ ไว้เชิญทาน ราธนัง ไว้เชิญทาน ราธนัง โอ้ยโอ้เดิน อายันตุพลโตเทวะสังฆายโยดูก่อนเทเวศเจ้าเทวาเราปวงเจริญขออัญเชิญเทวา ผู้อยู่ถึงสวรรค์ฟาน ชะตามาพจนชุมเนาจตุมมหาราชดาวดึงยามาดุสิตาปองฝ่าวิมานสันได้กล่าวเชิญบารมีเมตวัสวัสดีห้องเฮียเกินกระเตินเก้าสมาคม ลูกป่าพงทั้งสิบหกยกสการเนื้อเสียนเก่า นะภูมิลำเนาเขาขันนะเนาวิมานหูเพียว ปาน อากาศแผ่นพื้นพระสุธา ในหุบผาเกาะแก่งแหวนแดนบ้านยันตำบล อยู่พึกษาป่าไม้ต้นกระสนให้วนาดอนสถิตตอนแถวพุ่มตัวแห่งหนสกลพื้น เนาดินผืนสุธาสน ยักคนทั้ง นาเบิดมู อยู่ในน้ำอยู่เทิงภูเทพอยู่ไกลอยู่ไกล นั่นเชิญทาน ให้ ด่วนมา เชิญทาน ราธนา